ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก พริษฐ์หวั่นรัฐธรรมนูญฉบับไหนใช้ไม่ทันเลือกตั้งครั้งหน้า อันเนี้ยนะครับไม่ต้องไว้ประวัติเลยครับ ผมเชื่อว่ายังไงก็แล้วแต่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่สามารถใช้ทันในการเลือกตั้งครั้งหน้าอย่างแน่นอน เพราะนะครับฝ่ายรัฐบาลเองไม่ได้รีบจัดการไม่ได้รีบสนใจ เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นประโยชน์กับพรรครัฐบาลครับนะครับเพราะฉะนั้นการที่นะครับรัฐธรรมนูญนะครับเป็นประโยชน์กับตัวเองเขาจะรีบแก้ไขไปทำไมรีบแก้ไขไปเพื่ออะไรครับ พริษฐ์ห่วงรัฐธรรมนูญฉบับใหม่คลอดไม่ทันก่อนการเลือกตั้งครั้งหน้าเผย ยื่นร่างรัฐธรรมนูญทบทวนเงื่อนไขการยุบพรรคนิยามมาตรฐานทางจริยธรรมเลิกให้ศาลรัฐธรรมนูญผูกขาดการตีความเปลี่ยนเป็นระบบแสดงความรับผิดชอบ 18 กันยายน 2567 ที่รัฐสภานายพริษฐ์วัชรสินธุสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนให้สัมภาษณ์ถึงการยื่นร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ 2560 ของพรรคประชาชนว่าเป็นการเดินคู่ขนานเร่งรัดขบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ให้มีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยโดยเร็วโดยการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราในประเด็นที่มีความสำคัญจำเป็นเร่งด่วนซึ่งพรรคประชาชนยื่น ร่างแก้ไขประเด็นการลบล้างผลพวงจากรัฐประหารยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปียกเลิกมาตรา 276 ที่เกี่ยวกับประกาศและคำสั่งของคสช.รวมถึงเพิ่มหมวดการป้องกันรัฐประหารไปแล้วคาดว่าจะพิจารณาในวันที่ 25 กันยายนนี้ นายพริษฐ์นะครับกล่าวอีกว่านะครับส่วนร่างแก้ไขเพิ่มเติมที่กำลังดำเนินการคือการแก้อำนาจของรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระโดยมี2ประเด็นได้แก่1นะครับทบทวนแก้ไขอำนาจการยุบพรรคซึ่งจะต้องมีการยื่นร่างแก้ไขพรบพรรคการเมืองเพื่อให้สถาบันทางการเมืองยึดโยงกับประชาชนรวมทั้งเงื่อนไขการยุบพรรคซึ่งคาดว่าจะมีร่างนะครับฉบับกลางที่เซ็นร่วมกันในกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและอาจจะมีร่างของพรรคการเมืองอื่นยื่นประกบ2เนี่ยทบทวนอำนาจเกี่ยวกับมาตรฐานทางจริยธรรมที่ถูกเพิ่มเข้ามาในรัฐธรรมนูญ 2560 ซึ่งไม่ใช่ว่าเราไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องจริยธรรมแต่ต้องการให้ผู้ดำรงตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญสามารถปฏิบัติงานด้วยมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างสุจริตอย่างไรก็ตามการที่รัฐธรรมนูญ 2560 นำมาตรฐานทางจริยธรรมมาบรรจุในกฎหมาย อาจเกิดปัญหาได้เพราะเป็นเรื่องที่มีความเป็นนามธรรมสูงแต่ละคนนิยามไม่เหมือนกันแต่กลับใช้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้ผูกขาดนิยามมาตรฐานทางจริยธรรมและบังคับให้ทุกองค์กรดังนั้นเมื่อมีการยื่นเรื่องให้วินิจฉัยองค์กรที่วินิจฉัยไต่สวนคือศาลรัฐธรรมนูญเรามองว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหา จึงเสนอให้เปลี่ยนความรับผิดชอบทางการเมืองเช่น หากเกิดกรณีแต่งตั้งบุคคลมาเป็นรัฐมนตรีจะต้องแสดงความรับผิดชอบต่อกระแสข้อวิพากษ์วิจารณ์ทางสังคมซึ่งสุดท้าย จะส่งผลถึงคูหาเลือกตั้งนะครับสิ่งที่เรามองว่าเป็นปัญหาคือการนำเรื่องเป็นนามธรรมในจริยธรรมกำหนดไว้ในตัวกฎหมายและให้อำนาจองค์กรเพียงกลุ่มเดียวในการนิยามมีบทบาทหลักในการตีความวินิจฉัยซึ่งต้องการเห็นคือความปรับปรุงนะครับกำกับนะครับจริยธรรมอย่างแรกมองว่าเรื่องจริยธรรมสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสิ่งสำคัญคือความรับผิดชอบนะครับทางการเมืองนายพริษฐ์กล่าวนายพริษฐ์จะกล่าวต่อว่าส่วนร่างแก้ไขเพิ่มเติมในประเด็นเดียวกันกับของพรรคอื่น ต้องดูเนื้อหารายละเอียดแต่มองว่าหลายพรรคเห็นปัญหาคล้ายกันแต่แนวทางการแก้ปัญหาอาจจะแตกต่างกันอย่างไรก็ตามทุกพรรคการเมืองที่ยื่นร่างแก้ไขเพิ่มเติมกฎเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญจะไปจบที่การพิจารณาร่วมกันในประชุมรัฐสภาหากภาพรวมเห็นเป็นปัญหาตรงกันนะครับแต่แตกต่างกันรายละเอียดมองว่าเป็นโอกาสที่ดีจะได้รับประกันและถกเถียงกันในชั้นกรรมาธิการ ผู้สื่อข่าวถามว่ามองอย่างไรที่นายชูศักดิ์สิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุว่ารัฐบาลชุดนี้ยังมีจุดยืนในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เหมือนเดิมแต่ไม่แก้ไขหมวด1หมวด2นายพริษฐ์กล่าวต่อว่าจุดยืนของพรรคประชาชนยังคงเหมือนเดิมซึ่งเห็นต่างกับทางรัฐบาลนี้การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ผ่านมายังไม่เคยเห็นการยกเว้นปรับปรุงหมวด1นับเพียงแต่การกรอบเอาไว้การแก้ไขจะไม่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองหรือรูปแบบของรัฐอีกทั้งที่ผ่านมาในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับก็มีการปรับปรุงหมวด1และหมวด2นะครับซึ่งไม่ได้นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองแต่อย่างใด ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับหนึ่งก็คือการแก้ไขมันแก้ไขได้แต่ต้องไม่เปลี่ยนแปลงการปกครองหรือการแก้ไขต้องแก้ไขให้ดีขึ้นเราสามารถถกเถียงกันในสภาได้คำว่าแก้ไขก็คือแก้ไขไม่ได้ยกเลิกนะครับต้องเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับมีการถกเถียงกันได้มีอะไรกันได้ครับ <coughs> ดีก็ทำไม่ดีก็เอาแบบเดิมจะดีกว่าหรือเปล่าครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอยากอัปเดตฟังครับ